ต้นไม้ของเราโดนน้ำท่วม โดนน้ำท่วมแล้วนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมเอ่ยต้นไม้ของเรานะคะ ทุกคนยังไม่ได้ดันดินใส่นะคะ ก็เลยท่วมเลยค่ะ ทุกคนนี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เพราะว่าที่ตรงนี้ก็จะตกได้ประมาณ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแล้วค่ะ ทุกคนนี่ ตกแรงอยู่นะ แต่ว่าถ้าเขาตกทั้งวันทั้งคืนนี่เรียบร้อยค่ะ ทุกคน ต่ำอยู่แล้วนะคะ ทุกคนตรงต้นมะม่วงของเรา <laughs> ตรงนี้นะเยอะสุดจ้ะทุกคน เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศที่บ้านของเราในเช้าวันนี้นะคะ พายุค่ะทุกคนยังไม่ได้ดันดินใส่นะคะ ก็เลยท่วมเลยค่ะ ทุกคนนี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เพราะว่าที่ตรงนี้ก็จะหน้าโรงเรือนของเรานะคะ ทุกคนนี่ น้ำได้ท่วมไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ รถออกรถเข้าก็ ทุกคนแต่ว่า น้ำได้ท่วมบ้านแล้ว <laughs> แบบว่าฝนตกมา แล้วตกเป็นเวลาติดต่อกันหลายชั่วโมงนะคะ น้ำก็เลยระบายไม่ทันนะคะ ทุกคนนี่ปกติก็นี่เลยค่ะ หน้าโรงเรือนของเรานะคะ ทุกคนนี่ น้ำได้ท่วมไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ รถออกรถเข้าก็ ฝนเริ่มตกประมาณนะคะ ทุกคนประมาณตี 4กว่าๆตี 5นะคะ เพราะว่าดิฉันนี่ตื่นมาประมาณตี 5เข้านะคะ พายุสุลิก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 นะคะ ทุกคน พายุลูกนี้เข้ามา ตกเข้านะคะ พายุสุลิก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 นะคะ ทุกคน พายุลูกนี้เข้ามา ตก แล้วตกเป็นเวลาติดต่อกันหลายชั่วโมงนะคะ น้ำก็เลยระบายไม่ทันนะคะ ทุกคนนี่ปกติก็นี่เลยค่ะ เนาะค่ะ ก็เห็นฝนตกแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ฝนก็ยังตกแรงอยู่นะคะ นี่ฝนก็จะตกประมาณนี้นะคะ <laughs> รายงานสถานการณ์เป็นระยะระยะระแยะ <laughs> สงสัยปีหน้านะคะ เราจะต้องถมนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจ้า ขอบคุณกำลังใจค่ะ ก็นำมาให้ชมว่าโอ้สะอาดมากเรียบร้อยมากนะคะ แต่วันนี้น้ำได้มา นี่ก็คือกล้วยของเรานะคะ ต่ำอยู่แล้วนะคะทุกคน ตรงต้นมะม่วงของเราหน้าโรงเรือนของเรานะคะทุกคนนี่ น้ำได้ท่วมไปแล้วนะคะตรงนี้ก็ รถออกรถเข้าก็ตำลึงนะคะทุกคน สุกด้วยแหละค่ะนี่น้ำได้ เริ่มทำการขึ้นอืดมาทางนี้แล้วนะคะทุกคน ต่ำอยู่แล้วนะคะทุกคน ตรงต้นมะม่วงของเราทุกคนแต่ว่า น้ำได้ท่วมบ้านแล้ว <laughs> แบบว่าฝนตกมาเนาะค่ะ ก็เห็นฝนตกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ฝนก็ยังตกแรงอยู่นะคะนี่ฝนก็จะตกประมาณนี้นะคะ ต่ำอยู่แล้วนะคะทุกคน ตรงต้นมะม่วงของเรา มะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ ก็จะมีเนินดินนะคะ สูงขึ้นมากว่าเพื่อนนะคะ ฝนเริ่มตกประมาณนะคะทุกคนประมาณตี 4กว่าๆตี 5นะคะเพราะว่าดิฉันนี่ตื่นมาประมาณตี 5 รายงานสถานการณ์เป็นระยะระยะระแยะ <laughs> สงสัยปีหน้านะคะเราจะต้องถมนะคะถมให้เต็มพอประมาณนะคะให้ น้ำนี่ก็ขังไม่ได้นะคะทุกคนนี่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูที่หน้า <laughs> ตรงนี้นะเยอะสุดจ้ะทุกคน เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะบรรยากาศที่บ้านของเราในเช้าวันนี้นะคะพายุ มีลูก เนาะค่ะ ก็เห็นฝนตกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ฝนก็ยังตกแรงอยู่นะคะนี่ฝนก็จะตกประมาณนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจ้าขอบคุณกำลังใจค่ะ ตกได้ประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้วค่ะทุกคนนี่ตกแรงอยู่นะแต่ว่าถ้าเขาตกทั้งวันทั้งคืนนี่เรียบร้อยค่ะทุกคนหน้าโรงเรือนของเรานะคะทุกคนนี่ น้ำได้ท่วมไปแล้วนะคะตรงนี้ก็ รถออกรถเข้าก็ แล้วตกเป็นเวลาติดต่อกันหลายชั่วโมงนะคะน้ำก็เลยระบายไม่ทันนะคะทุกคนนี่ปกติก็นี่เลยค่ะ เราจะพามาชมต่อที่บริเวณนะคะนี่เลยอันนี้จะเป็นต้น มะม่วงแก้วขมิ้นของเรานะคะ แล้วตกเป็นเวลาติดต่อกันหลายชั่วโมงนะคะน้ำก็เลยระบายไม่ทันนะคะทุกคนนี่ปกติก็นี่เลยค่ะ แรงนะคะ แรงแบบว่าไม่ลดเลยค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ ทุกคน ปกติเราลงดินมานะคะ เพื่อที่จะเอามาใส่ขอบนี้แหละค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ดันใส่นะคะ ต่ำอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ตรงต้นมะม่วงของเรา ต้นไม้ของเราโดนน้ำท่วม โดนน้ำท่วมแล้วนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมเอ่ยต้นไม้ของเรานะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะพามาชมนะคะ บรรยากาศฝนตกที่บ้านของเราเองนะคะ ตกได้ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแล้วค่ะ ทุกคนนี่ ตกแรงอยู่นะ แต่ว่าถ้าเขาตกทั้งวันทั้งคืนนี่เรียบร้อยค่ะ ทุกคน ต้นไม้ของเราโดนน้ำท่วม โดนน้ำท่วมแล้วนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมเอ่ยต้นไม้ของเรานะคะตำลึงนะคะ ทุกคน สุกด้วยแหละค่ะนี่ น้ำได้ เริ่มทำการขึ้นอืดมาทางนี้แล้วนะคะ ทุกคนตกได้ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแล้วค่ะ ทุกคนนี่ ตกแรงอยู่นะ แต่ว่าถ้าเขาตกทั้งวันทั้งคืนนี่เรียบร้อยค่ะ ทุกคนแต่ว่า น้ำได้ท่วมบ้านแล้ว <laughs> แบบว่าฝนตกมาตำลึงนะคะ ทุกคน สุกด้วยแหละค่ะนี่ น้ำได้ เริ่มทำการขึ้นอืดมาทางนี้แล้วนะคะ ทุกคน ต่ำอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ตรงต้นมะม่วงของเรา ทางก็ไม่ค่อยดีอยู่เหมือนกันนะคะนี่ทุกคนแต่ว่า น้ำได้ท่วมบ้านแล้ว <laughs> แบบว่าฝนตกมา ต่ำอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ตรงต้นมะม่วงของเราก็นำมาให้ชมว่าโอ้สะอาดมากเรียบร้อยมากนะคะ แต่วันนี้น้ำได้มา นี่ก็คือกล้วยของเรานะคะหน้าโรงเรือนของเรานะคะ ทุกคนนี่ น้ำได้ท่วมไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ รถออกรถเข้าก็ ทางก็ ไม่ค่อยดีอยู่เหมือนกันนะคะนี่ เราจะพามาชมต่อที่บริเวณนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นต้น มะม่วงแก้วขมิ้นของเรานะคะ ตกได้ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแล้วค่ะ ทุกคนนี่ ตกแรงอยู่นะ แต่ว่าถ้าเขาตกทั้งวันทั้งคืนนี่เรียบร้อยค่ะ ทุกคน ต่ำอยู่แล้วนะคะทุกคน ตรงต้นมะม่วงของเราค่ะทุกคนยังไม่ได้ดันดินใส่นะคะ ก็เลยท่วมเลยค่ะทุกคนนี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เพราะว่าที่ตรงนี้ก็จะ ทางก็ไม่ค่อยดีอยู่เหมือนกันนะคะนี่หน้าโรงเรือนของเรานะคะ ทุกคนนี่ น้ำได้ท่วมไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ รถออกรถเข้าก็ มีลูก <laughs> ตรงนี้นะเยอะสุดจ้ะทุกคน เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศที่บ้านของเราในเช้าวันนี้นะคะ พายุ <laughs> ตรงนี้นะเยอะสุดจ้ะทุกคน เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศที่บ้านของเราในเช้าวันนี้นะคะ พายุนี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ ทุกคน ปกติเราลงดินมานะคะ เพื่อที่จะเอามาใส่ขอบนี้แหละค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ดันใส่นะคะ ทุกคนแต่ว่า น้ำได้ท่วมบ้านแล้ว <laughs> แบบว่าฝนตกมาหน้าโรงเรือนของเรานะคะ ทุกคนนี่ น้ำได้ท่วมไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ รถออกรถเข้าก็ มะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ ก็จะมีเนินดินนะคะ สูงขึ้นมากว่าเพื่อนนะคะเราจะพามาชมต่อที่บริเวณนะคะ